สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณ Baroctar ค่ะ เอ อุ๊ยวันนี้มาแบบมีตา มีคิ้ว มีปาก แต่ไม่มีสิ่งอื่นบนหน้านะคะ เพราะวันนี้มาหน้าสด เพราะจะมารีวิวสิ่งหนึ่งที่ซุ่มใช้มาแบบวันนี้วันที่เจ็ดแล้วนะคะ คือมีคนถามเยอะมากว่า เออ ช่วงนี้ทำไมดูแบบแต่งหน้าแล้วดูดีขึ้น แบบว่าดูผิวมันละเอียดขึ้นอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนนี้ต้าก็ทำงานทุกวัน ทุกๆวัน ทุกๆวันจริงๆ แม้ค่ะวันหยุดที่ผ่านมายังไม่ได้หยุดเลย ลืมไปเขียนคิ้วไว้ก็ทำงานทุกวันแล้วตอนนี้คือฝุ่นเยอะมากทุกคนเยอะจนกระทั่งคอดิฉันเป็นผื่นเยอะมากนะคะเพิ่งอัปเดตไปเมื่อไม่กี่วันนี้คือตรงช่วงคออ่ะนี่พังเละเทะไปหมดนะคะเพราะว่าแพ้ฝุ่นนั่นเองแล้วไหนเราจะแบบแต่งหน้าแต่งนู่นแต่งนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ทำให้เรามีความแบบว่าหมักหมมในสิ่งสกปรกนิดหน่อยแล้วก็ทำให้รูขุมขนนั้นเบิกบานค่ะท่านผู้ชมและแน่นอนผลที่ตามมานะคะก็คือหน้าเราก็พังง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยแล้วล่าสุดสายมารายงานว่าคุณแม่อันเนี้ยมัน work มากที่คุณแม่จะลองเพราะว่ามันช่วยทั้งเรื่องรูขุมขนอันนี้เรื่องหลักเลยนะแล้วก็เรื่องแบบว่าความสิวความสกปรกด้วยซึ่งแบบพออ่านอ่านปุ๊บแล้วแบบเฮ้ยโอเคเลยทดลองใช้มาเลยนะคะวันนี้เป็นวันที่เจ็ดแล้วที่เรากำลังจะพูดถึงนั่นคือขอซีนเสียงเปิดตัวอย่างอลังการนะคะตึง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  นี่คือ Bioderma Sebium ทั้งสองรุ่นนี้เลยจ้า ต้องบอกว่าสองตัวนี้เป็นตัวที่ดังมากของ Bioderma นะคะเพราะว่าเขาเป็นรุ่นที่เหมือนอารมณ์แบบว่าช่วยความรูขุมโดยตรงช่วยความแบบว่าสิวเสอโดยตรงเออแล้วถ้าใครยังไม่รู้จัก Bioderma จริงๆแล้วเนี่ย Bioderma เขาเป็นเวชสำอางจากฝรั่งเศสเด้อไม่ใช่ว่าแบบว่าเป็นแค่สกินแคร์ธรรมดาแบบว่าเบาจิตเบาใจได้นะจ๊ะที่ต้าถืออยู่เนี่ยจะมีทั้งสองตัวใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่เราคุ้นเคยมากๆก็คือเป็นตัว Micellar Water นั่นเองตัวนี้จะชื่อว่า Bioderma Sebium เอช ทู โอ นั่นเองหรือว่าจะเรียกว่า Cleansing Bioderma ฝาเขียวก็ได้เพราะว่านี่เขาจะมีฝาสีเขียวข้างบนน้ำก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะส่วนคุณน้องหลอดอันนี้นะคะก็จะเป็น Bioderma Pore Refiner นั่นเองนะคะหรือว่าคุณจะเรียกว่าครีม Sebium Pore Refiner ก็ได้เหมือนกันนะคะอันนี้จริงๆแทบไม่อยากจะอธิบายเลยมากเลยเพราะว่านางดังมากทุกบ้านใช้ทุกคนใช้ฉันเห็นไปบ้านไหนบ้านใครทุกคนก็ใช้กันหมดนะคะแต่ว่าแตกต่างสูตรกันไปแต่ว่าคุณน้องฝาเขียวคนนี้เนี่ยอุ๊ยพูดแล้วเหมือนซีอิ๊ว <laughs> ตัว micellar ฝาเขียวอันนี้เนี่ยคือเขาจะช่วยในเรื่องของการเช็ดแล้วเอาพวก พี เอ็ม สองจุดห้า ออกไปได้หมดซึ่งเหมาะกับตอนนี้มากๆเพราะว่าฝุ่นมันเยอะมากจริงๆแล้วเขาบอกว่าเช็ดไปแล้วเนี่ยกำจัด พี เอ็ม สองจุดห้า บนหน้าเราได้ถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ โอ้ยเกินไปไหมคุณ Sebium เอช ทู โอ แล้วก็ที่เห็นฟ้าๆแบบนี้เนี่ยเขามี zinc ที่ช่วยควบคุมความมันด้วยและก็มี Copper Zinc Complex ที่จะช่วยกำจัดพวกน้ำมันส่วนเกินแล้วก็พวกสาเหตุของการเกิดสิวอะไรเงี้ยที่แบบว่าต้นตอที่จะทำให้มันเป็นสิวในอนาคตอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็จะมีอยู่ในนี้ด้วยพวกแบคทีเรียทั้งหลายบางทีเราอาจจะเอาหน้าไปโดนฝุ่นเฟิร์นอะไรเงี้ยโดยที่เราไม่รู้ตัวว่ามันเอ้ยมีการสะสมอะไรเงี้ยตัวนี้ก็จะช่วยได้และก็ที่สำคัญคือมีค่า พี เอช ห้าจุดห้า ดังนั้นคนที่กลัวว่าจะแพ้หรือว่าคนที่กลัวว่า balance ผิวมันจะพังไหมตัวนี้ พี เอช ตรงกลางเป๊ะนะคะ ดังนั้นทุกคนใช้ได้เลย แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ด้วย อันนี้คือเป็นตัวยืนพื้นมากๆว่าคนที่ผิวแพ้ง่ายใช้ Bioderma ได้เลย โดยเฉพาะคนที่แพ้ฝุ่นง่ายๆก็คือคุณ Bioderma Sebium เอช ทู โอ นี่คือเหมาะสมเวอร์ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือตัว Bioderma นะคะ Sebium เหมือนกัน แต่ว่านี้จะเป็น Pore Refiner ใช่ไหม ตัวนี้เนี่ยเขาแบบคำเคลมคือที่สุด ฉันอ่านแล้วฉันแบบว่าต้องใช้ยังไงก็ต้องใช้ เพราะเขาบอกว่าเป็นครีมที่แบบทาผิวอะที่สามารถลดรูขุมขนให้เล็กลงได้ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ สุดๆไหม คือมันเป็นความแบบ ฮะ จริงเหรอ แต่มันทำได้นะเว้ย เจ็ดวันที่ใช้มาคือแบบมันได้เรื่อง แล้วถ้าสมมติว่าใครอยากได้หน้างานภายใน สิบห้า นาทีนี้ ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยกระชับรูขุมขนให้มันมีความแบบว่าฟีบขึ้นนะคะ แล้วก็มี salicylic acid ที่ช่วยผลัดผิวแบบอ่อนโยน เพื่อให้ผิวเรานะมีความเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมาขายครีมแบบว่าอ๋อเนี่ยค่ะมีสองตัวนี้ แต่อย่างที่บอกว่าต้าลองใช้มาแล้วนะคะ เป็นเวลาทั้ง เจ็ด วัน จริงๆวันที่อัดเนี่ยคือวันที่ เจ็ด หรือวันที่ แปด ด้วยซ้ำไป คือต้าใช้ไปเรื่อยๆ จนลืมไปเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าทั้ง เจ็ด วันดิฉันเป็นยังไงบ้าง ตั้งแต่วันแรกแล้วก็วันนี้ไปดูกันค่ะ เอาดีๆน่าสดเกิน คือเพิ่งอาบน้ำเสร็จ เดี๋ยวจะลอง Bioderma ตัวที่เป็น Pore Refiner วันนี้วันแรก Day one ซึ่งแบบ โอเค สิวที่คางจากแม่คือไม่หายสักที แต่ว่าให้ดูรูขุมขนนะคะ เขาบอกว่าให้ทาแบบว่าช่วง T-zone ปุ้งปุ้งปุ้งอุ้ยลองใช้วันแรกเลยยังไม่ได้แกะเลย ยังไม่ได้แกะเลย วิธีชาวบ้านมาก มีมือเดียว เนื้อครีมจะเป็นแบบนี้ เขาบอกว่าให้ทาตอนช่วงที่เราแบบว่ารูขุมขนเยอะๆ แต่เดี๋ยวมันจะมีอีกตัวที่เป็นตัวเช็ดหน้าใช่ไหม แต่นั้นค่อยเช็ดตอนเย็นแล้วกัน หืม กลิ่นแบบเหมือนแตงกวา หรือฉันหิว ใครรูขุมขนกว้างก็ทาไปทางหน้าได้นะ เพราะว่าเหมือนเขาช่วยเรื่องรูขุมขนโดยตรง Day one จำไว้ แล้วเดี๋ยวเราใช้อีกเจ็ดวันแล้วเดี๋ยวมาคุยกัน มาเข้าสู่วันที่ไม่รู้ที่อะไรวะ สอง เช็ดหน้านะคะ ด้วย cleansing micellar เหมือนเดิม แล้วก็เมื่อเช้าไม่ได้ถ่ายตอนใช้ครีมเพราะว่ารีบมาก แต่ว่าเดี๋ยวค่อยถ่ายตอนเย็น พอตอนเช้าก็ใช้เหมือนเดิม เช็ดหน้าแป๊บ อาบน้ำกัน อ่ะ ค่ะนะคะ ภาพเหมือนวนซ้ำแต่ว่าคนละวันกันนะโว้ย ตรงนี้ใกล้จะระเบิดแล้วหลังจากที่ตุยๆมาหลายวันนะคะ พอเป็นเมนแล้วก็ไม่ดีเลยแบบ โอ้ยสิวตรงคางคือเห็นปะสิวฮอร์โมนแบบ ตรงเนี้ยคือข้างในเป็นถุงซีดเลยอะ เศร้า มีเมนหนึ่งครั้งสิวขึ้นยี่สิบล้านเม็ดแกน สกปรกมาก ขนาดไม่ได้แต่งหน้า หน้าตาแบบเหมือนชายหนุ่มท่านหนึ่งเลยก็ไม่รู้ ตีสามแล้วจ้า และนั่นก็คือที่ผ่านมานะคะที่ต้าลองใช้มาทั้งหมดตั้งแต่วันแรกจนวันนี้อะเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดีกว่าเพราะว่าถ้าดูในวิดีโออย่างนี้ทุกคนอาจจะแบบว่าไม่ได้สังเกตนะคะก็จะสังเกตว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งวันแรกเนี่ยรูขุมขนมันจะค่อนข้างมีความแบบดูแกลนมากดูแบบชัดมากดูแบบมันดูลึกมันดูดำอ่ะมันดูชัดเจนซึ่งปกติอ่ะต้าจะเป็นคนมีรูขุมขนช่วงหน้าแก้มตรงจมูกแล้วก็ตรงพวกหน้าผากนิดหน่อยคางนิดหน่อยอยู่แล้วแต่ว่าช่วงบริเวณตรงแก้มกับจมูกเนี่ยมันชัดเจนมากอยู่แล้วนะคะว่ารูขุมขนเราค่อนข้างจะกว้างใหญ่ไพศาลคิดว่าถ้าลงไปเดินเล่นก็สามารถทำได้แล้วก็ขึ้นมาใหม่นะคะทีนี้เนี่ยพอใช้ไปเรื่อยเอาตรงๆไม่ได้คาดหวังถึงขั้นแบบว่าโอ้โหมันจะหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าต้าเคยพูดบ่อยๆแล้วว่ารูขุมขนเป็นสิ่งที่เราเกิดมาพร้อมกับร่างกายชีวิตแล้วเนาะเหมือนลูกตาดำเราที่มันจะไม่ใหญ่ขึ้นเลยมันจะเท่านี้ไปตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นรูขุมขนก็เช่นกันนะคะสิ่งที่ทำได้คือทำให้มันกระชับขึ้นนั่นเองซึ่งตั้งแต่ใช้วันแรกจนถึงวันนี้ สิ่งที่ชัดเจนเลยคือ ผิวตรงหน้าแก้มกับตรงจมูกเรียบเขาเรียกเขาเรียกอะไรอ่ะมีความอ่อนโยนมากยิ่งขึ้นแล้วก็รูขุมขนอ่ะมันกระชับขึ้นไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันดูใหญ่โตมากขึ้นถ้าสังเกตรูปจะเห็นได้เลยนะคะว่าพอถึงวันที่เจ็ดรูปรูปวันที่เจ็ดเนี่ยคือต้าถ่ายเมื่อกี้ก่อนที่เราจะอัดคลิปกันเนาะคือจะมีความละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็บริเวณที่เราทาคุณ Sebium Pore Refiner เนี่ยคือมันจะมีความกระชับขึ้นไอตัว คลีนซิ่ง เราใช้ทั้งหน้าอยู่แล้วเนาะก็เช็ดความสกปรกไปจะเห็นว่าในทุกวันที่เช็ดคือหน้าสกปรกมากแต่รูขนดูสะอาดขึ้นแล้วสังเกตดูดีๆคือสิวตอนแรกต้ามีสิวบริเวณข้างจมูกที่แบบใหญ่มากใช่ปะหายไวแล้วแห้งไวมากขึ้นด้วยตรงคางนี่คือแบบถ้าดูดีๆตรงคางนะคะตอนแรกเป็นสิวฮอร์โมนที่เหมือนคนฉีดฟิลเลอร์แล้วฟิลเลอร์บวมแต่ก็สามารถยุบได้ทุกอย่างภายในเจ็ดวันแล้วจบแล้วก็เหลือเท่านี้เลยซึ่งแบบดีมากรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถฝากความหวังได้อะว่าเออรูขุมขนเราจะกระชับขึ้นอย่างต่อเนื่องถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะอ่ะแต่ถ้าดูใน part วิดีโอตรงนี้อ่ะให้ดูใกล้ๆอันนี้ต้าไม่ได้มีอะไรอยู่บนหน้านะคะแบบศูนย์คือแต่งตาเฉยๆเพราะว่ากลัวมันโล้นทาปากเพราะว่ากลัวมันซีดนะคะให้ดูว่าผิวอะสังเกตดูดิ อันนี้ต้าแบบยังไม่ลงสกินแคร์เดี๋ยวลงให้ดูเลย จริงๆวิธีการใช้คือทุกคนอะเช็ดคุณ Bioderma ที่เป็นตัว เอช ทู โอ Sebium เอช ทู โอ นี้ลงไปก่อนอะเดี๋ยวเช็ดให้ดู เพราะว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ยากอะไร บางคนอาจจะรู้สึกว่าเออมันต้องไปใช้ตอนที่แต่งหน้าอย่างเดียวหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วจะบอกว่าไม่เกี่ยวเลยนะ สมมติว่าถ้าเธอออกไปใช้ชีวิตทั้งวัน เธออาจจะทาแค่แป้งฝุ่นสุดท้ายเธอก็ต้องกลับมาเช็ดหน้าอยู่ดี อันนี้ต้องเออจะบอกว่าฟุตที่ผ่านมาบางวันต้าก็จะไม่ได้ถ่ายครบเช้ากลางวันเย็นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าใช้เช้าเย็นเหมือนเดิมปกติขั้นตอนเนี้ย นี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บหยดลงไป แล้วก็เช็ดหน้าให้เลยจะให้ดูว่าไม่มีอะไรนะคะ คือเช็ดเนี่ยขนาดแบบอุ๊ยโดนลิป <laughs> แดงแป๊ดเลย จะบอกว่าแบบเช็ดอย่างเงี้ยตามปกติได้เลยอะเงี้ยเช็ดไปนะคะ ทุกคนก็ต้องคลีนนิ่งหน้าให้เรียบร้อยนะ เวลาก่อนที่จะทำอะไรนะคะ เช็ดไปให้เรียบร้อย รูขุมขนต่างๆ ซอกซอกจมูกอะไรเงี้ยอย่าลืมเช็ดให้เรียบร้อยอ่าฮะอ่ะคาง เช็ดเสร็จปุ๊บโดนลิปอ่ะเอ้ยอันนี้ไม่ใช่รองพื้นนะสำลีมันเป็นสีออร์แกนิกเด้อมันเป็นสำลีมันเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะทุกคน เสร็จปุ๊บพอเราเช็ดปล่อยให้แห้งสักพักหนึ่ง แล้วก็ทาคุณ Sebium Pore Refiner วิธีการใช้บางคนน่ะจะทาทั้งหน้าก็ได้ หรือว่าอยู่จะทาแค่แบบ เออเฉพาะแค่อย่างต่างอย่างก็ได้ เพราะว่าเอาจริงๆคือรูขุมขนในส่วนอื่นต้าไม่ค่อยได้แบบกว้างมากนะคะ แต่ถ้าใครจะทาทั้งหน้าก็แล้วแต่ ตรงบริเวณที่เป็นสิวเนี่ย ทาได้นะ ไม่ต้องรู้สึกว่าแบบอุ๊ยพอเป็นสิว พอไปช่วยเรื่องรูขุมขนงั้นหนูไม่ต้องทาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ทาไปปุ๊บ จริงๆเขาบอกว่า สิบห้า นาทีก็ได้เรื่องเลย แต่จะบอกให้ฟังว่าคือจริงๆไม่ต้อง สิบห้า นาที ทาไปครั้งแรกคุณจะรู้สึกเลยว่ามันจะมีความ feel ลื่นๆ feel แบบนวลๆ คนที่กังวลว่าแบบหูตอนทาตอนเช้าจะเยอะไหม ไม่ ทาตอนคืนได้ ทาตอนเช้าได้ เพราะต้าทาเช้าเย็นเลย อาจจะไม่ฟุตไม่ได้แบบครบเช้าเย็นเสมอนะคะ แต่จะบอกว่าทาทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลย แล้วคือแบบง่ายมาก ทาไปปุ๊บซึมเลย แห้งเลย คือดีมาก อันเนี้ยคนผิวมันใช้แล้วไม่ต้องกังวลว่ามันจะเยอะมันจะอะไร แล้ว feeling คือเหมือนเหมือนมี primer บางๆอะบนผิวอะเห็นปะ แล้วพอทาไปปุ๊บผิวไม่ได้แห้งนะ แม้ว่ามันจะมีความเป็น primer บางแต่ว่าไม่ได้แห้งนะ ซึ่งดีมาก ซึ่งดีมาก ให้ดูว่าแบบดูดิ ปกติทุกคนจะเห็นว่ารูขุมขนข้างหน้าต้ามันจะแบบมีความใหญ่นิดนึงอ่ะเดี๋ยวซูมให้ใกล้กว่านี้ดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่าแบบว่าแหมแม่จ้อจี้จ๋อมแจ่มหรือเปล่า อ่ะแป๊บ อ่ะใกล้สุดๆ ใกล้แบบฉุดไม่อยู่ช่วยด้วย ใกล้มาก อ่ะ ให้ดูนะคะ นี่คือเลนส์แบบ macro เวอร์ จะให้ดูว่าผิวอ่ะมันละเอียดขึ้นเว้ย อย่างรูขุมขนที่ตรงจมูกเห็นปะ ปกติมันจะมีความเป็นแบบ polka dot หน่อยๆอะไรเงี้ย คือแบบมันฟูขึ้นมาก แล้วพอเราทาไปปุ๊บ ดูดิ แล้วถ้าคุณจะลงเครื่องสำอางต่อคือก็ง่ายมาก แล้วทาแล้วซึมเลย ไม่มีมันเหนียวเหนอะหนะกองแกง ดูดิ หน้าแก้มหน้าเกิม จริงๆตรงคางก็ละเอียดขึ้นมากนะคะ แล้วก็พวกสิวยิบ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 อะหายลงไปเยอะ เออ นี่กล้องแบบ ดี เอส แอล อาร์ ชัดเวอร์นะทุกคน ดูดิ คือเหมือนหน้ามันมีความ soft focus เบลอๆขึ้นมาอีกหนึ่ง step อะซึ่งแบบดีมากดีมาก สมคำเคลมว่า สิบห้า นาทีหรือว่าใช้ไปเรื่อยๆอะแล้วรูขุมขนเรามันจะมีการแบบกระชับขึ้นอะเออ อันเนี้ยได้เรื่องจริง แล้วก็ชอบตรงที่ว่าไม่กระทบกับสิวด้วย สิวไม่ว่าเราจะมีตรงไหนต้าเนี่ยทั้งช่วงนี้เป็นประจำเดือนอยู่แล้วก็มีแมสที่แบบเราต้องใส่อะไรเงี้ย ก็ไม่มีกระทบเลยแถมสิวว่าแห้งเร็วขึ้นมากด้วยจริงๆ ถ้าเทียบ before เอารูป before ขึ้นข้างๆหน่อยนะคะ จะเห็นว่าหน้าแก้มคือแบบโดยเฉพาะข้างจมูกเนี่ยชัดมากว่าแบบรูขุมขนดีขึ้นเยอะมากจริงๆซูมดูกันไปแล้วชัดๆนะคะ อย่างที่ต้าบอกว่ามันจะช่วยเรื่องการกระชับรูขุมขนโดยตรงเลย แล้วก็พวกฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อันนี้ช่วยได้มากนะคะ จริงๆต้ารู้สึกว่าใครที่มีปัญหาอันนี้ซึ่งมันเป็นปัญหา basic มากปัญหาแบบว่าโอ๊ยฝุ่นโดนหน้าแล้วผื่นขึ้น สิวขึ้นหมักหมมแล้วหนูรูขุมขนกว้างอีก ปิ๊งค่ะ ดีค่ะ Bioderma ค่ะ Sebium ทั้งสองรุ่นเลยทั้งตัว เอช ทู โอ ตัว Micellar เอช ทู โอ ใช่ไหม แล้วก็ตัว Pore Refiner คือช่วยได้ทั้งคู่ใช้คู่กันไปเลย ความรู้สึกส่วนตัวต้านะ อย่างที่บอกต้ารู้สึกว่าอย่างแรกคือตัว Micellar มันเป็นสิ่งสามัญประจำบ้านอยู่แล้วที่ทุกคนต้องใช้นะคะ ไม่ว่าจะแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้า เอาแบบ real fact จากที่ใช้มาเลยคือช่วงนี้ช่วงหลังๆต้าเป็นคนผิวแห้งง่ายมากๆใช่ไหม แต่ว่า Micellar ของ Bioderma เนี่ยโดยเฉพาะตัวรุ่นนี้นอกจากมันจะเอาสิ่งสกปรกออกไปเยอะแล้วเนี่ย คนที่เป็นสิวใช้ได้เลย ไม่ต้องรู้สึกว่าแบบโหคุณแม่หนูใช้สำลีเช็ดหน้าแล้วหนูจะบาดผิวไหมอะไรเงี้ย ตัวนี้ไม่บาดผิวใช้ไปเรื่อยๆรู้เลยว่าในบางวันที่เราแบบเอ้ยดูเหมือนเราจะไม่ได้ออกไปไหนเลยอะเราแบบก็อยู่ที่ห้องเฉยๆออกไปซื้อข้าวกุ๊กกุ๊กแล้วเราก็กลับมาแต่หน้าเราสกปรกพอสมควรเลยเว้ย การใช้ Micellar โดยเฉพาะการใช้ตัว Sebium เอช ทู โอ คือเหมือนมันดึงออกมา แล้วมันทำให้ความพอรูขุมขนเรามันถูก cleaning แบบสะอาดเอี่ยมจริงๆอ่ะ มันทำให้ครีมยิ่งมีประสิทธิภาพได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวคนจะบอกว่าแม่ไม่จำเป็นหรอก เราไม่ได้ไปไหนทำไมเราจะต้องเช็ดหน้า จำเป็น แล้วก็จำเป็นมากๆด้วยนะคะ เราไม่รู้ว่าฝุ่นมันอยู่รอบตัวเราแค่ไหนอ่ะ แต่คือเราต้องเช็ดอะทุกวัน ตอนเช้าก็เช็ดได้ จริงๆไม่จำเป็นต้องแต่งหน้าก็เช็ดได้เหมือนกันนะคะ ส่วนตัวรู้สึกว่าเออหลังจากที่ไม่ได้ใช้ micellar เช็ดหน้ามานาน เพราะว่าเราแต่งหน้าหนักเราก็มักจะไปยุ่งกับตัว cleansing oil ใช่ปะมาลองแบบอันนี้ เจ็ด วันถ้วน ก็เลยรู้สึกว่าเออจริงๆใช้ micellar เช็ดหน้าค่อนข้างจะแบบ fit in กับชีวิตดีเหมือนกัน เพราะเช็ดเสร็จแล้วบางทีเราอาจจะแบบเออยังไม่ได้ล้างหน้าเลยทันที หน้าก็ไม่แห้งตึงด้วยนะ อันนี้คือแบบเออดีว่ะ บางทีต้าเช็ดหน้าเสร็จแล้วต้าอาจจะไปนั่งกินข้าวต่ออะไรเงี้ย มันก็จะแบบเออไม่ได้รู้สึกต้องเหนียวหน้า ไม่ได้รู้สึกแห้ง แล้วรู้สึกสะอาดมากขึ้นด้วยซ้ำรู้สึกว่าเออครีมทำงานได้ดีมากขึ้นนะคะ ก็กลายเป็นว่าชอบ ปกติต้าจะเคยใช้รุ่นฝาสีชมพู แต่ว่าพอมาใช้คุณฝาเขียว นี่ก็รู้สึกว่าเออฝาเขียวค่อนข้างตอบโจทย์มากๆ แล้วก็มาถึงคุณหลอดอันนี้ คือตอนแรกฟังคำเคลมอะที่เขาส่งมาก็บอกว่าเออมันเป็นช่วยเรื่องรูขุมขนอย่างนี้ ใจก็ตั้งป้อมประมาณว่าแบบ ไม่น่าจะได้เท่าไหร่หรือตอนแรกยังกังวลด้วยว่าถ้าทาตัวเออ Sebium Pore Refiner ตรงสิว ตายห่าแน่ๆ สิวจะชิบหายไหมนะ แต่วันแรกๆต้าแบบวันที่ยังไม่ได้เริ่มนับหนึ่งอะแอบมาทองทาทาแบบเอ้ยไม่ให้โดนสิวอะไรเงี้ย แต่ก็เอ้ยก็ไม่รู้สึกแสบเลยนี่หว่า วันที่ถ่ายคลิปวันแรกก็เลยทาทับสิวไปเลย ปรากฏว่าผลลัพธ์คือมันกลายเป็นว่านอกจากรูขุมขนมันจะกระชับขึ้นแล้วอะตัวสิวอะแห้งลงไวมาก อันนี้เป็นสิ่งที่เห็นได้ชัด คือปกติพวกสิวฮอร์โมน หรือว่าสิวที่มันเกิดจากแบบในส่วนบริเวณที่มันจะหายยากต่อมไขมันล้วนๆอ่ะ มันจะมีความหายยากนิดนึงเว้ย แต่ว่าพอเราทาไปปุ๊บเห็นปะมันฟีบลง อันนี้ที่เห็นคือเป็นรอยนะคะ ไม่ได้มี texture นูนแล้ว นั่นหมายความว่ามันทำให้สงบลงได้ แล้วก็น้ำมันในผิวมันน่าจะแบบ น้อยลงหรือเปล่าวะ ในส่วนที่อักเสบก็ดีขึ้น ข้างจมูกแทนที่จะเป็นสิวเม็ดเบ้อเร่อแล้วเป็นทิ้งรอยไว้ ไม่ทิ้งเลย เพราะว่านี่คือสิวที่มาพร้อมกับในวันที่ก่อนจะเริ่มใช้อันนี้อีกอะไรเงี้ย และที่สำคัญคือเรื่องรูขุมขน ส่วนตัวรู้สึกว่าโดยปกติต้าเป็นคนที่เชื่ออยู่แล้วว่ารูขุมขนมันมันมันเล็กได้ยาก แต่ถามว่ามันทำให้กระชับขึ้นได้ไหม มันทำได้นะคะ แล้วอันเนี้ยมันทำได้เออหลังๆมาต้าแทบจะไม่ต้องมานั่งใช้แปรงวนๆเก็บช่วงรูขุมขนตรงจมูก ไม่ต้องมาใช้เทคนิคการเกลี่ยการปาด รู้เลยว่าตัดออกได้เลย หลังๆมาทุกคนจะเห็นว่าต้าชอบใช้แค่คอนซีลเลอร์แล้วก็ทาแป้งแล้วก็ออกเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่ารูขุมขนกระชับขึ้นจริงๆ คือ เจ็ด วันน่ะ มันอาจจะไม่ได้แบบฮู้ขนาดนั้น แต่มันก็เห็นชัดเจนเหมือนที่ทุกคนดูผลลัพธ์ before after เมื่อกี้ว่ามันกระชับละเอียดขึ้นอ่ะ มันละเอียดขึ้น ต้าไม่รู้จะใช้คำไหน คือมันละเอียดขึ้นจริงๆ ก็เลยรู้สึกว่าเออ นี่คือ routine ที่เราควรจะทาในทุกๆวัน แล้วชอบตรงที่ว่าเราทาเช้าได้ เราทาเย็นได้ ตอนเช้าตอนเย็นก็จะทาเป็นปิดจบตัวสุดท้าย แล้วมันไม่รบกวนสกินแคร์อื่นๆเลย มันสามารถ work งานกับสกินแคร์อื่นๆได้ แล้วโดยเฉพาะตอนเช้า you ทาไปปุ๊บ you แต่งหน้าทับได้เลย ไม่มีประเด็นว่าอ๋อ มันจะแห้งขึ้นค่ะ มันจะอย่างนั้น มันจะอย่างนี้ มันจะเป็นขุย ไม่มีเลย ไม่รบกวนอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วก็ที่สำคัญคือทั้งสองชิ้นน่ะ มันเป็นเวชสำอาง ดังนั้นน่ะ ไม่ว่าเราจะแพ้แอลกอฮอล์หรือแพ้อะไรก็แล้วแต่ หรือแพ้น้ำหอมนู่นนี่นั่น หรือเรากำลังหาอะไรที่มันอ่อนโยนต่อผิวอะ ด้วยความเป็นเวชสำอางอะเธอ มันก็เลยมีความแบบไว้เนื้อเชื่อใจในการจะใช้อะไรเงี้ย แล้วเขาก็มึงโด่งดังมานาน กูไม่รู้จะพูดอะไรอะ แต่ก็อยากให้ทุกคนไปลองดูโดยผลลัพธ์ทั้งหมด เจ็ด วันที่ใช้มา พอใจมากๆๆๆแล้วก็คิดว่าจะใช้ไปตลอด ใช้ไปจนหมดด้วย เพราะว่าเอาจริงมันไม่ก็ไม่ได้มีเหตุผลที่จะไม่ใช้ต่อ เธอ get feel ปะเออ ทำไมเราจะไม่ทำให้รูขุมขนเรากระชับได้ทั้งที่มันก็ง่ายมากอะไรเงี้ย แค่ใช้ครีม you know that เอาเป็นว่าไปลองกันดู เนี่ยคือต้าสรุปมาให้ทั้งหมด เจ็ด วัน ลองใช้มาด้วยตัวเองนะคะ ส่วนตัวต้าเป็นคนแพ้ง่ายมาก ไม่มีอาการแพ้ใดๆ แล้วก็ไม่ได้มีสิวเพิ่มจากการใช้ สอง สิ่งนี้เลยนะคะ ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่แบบ success plan เวอร์แถมยังได้ผลลัพธ์คือรูขุมขนกระชับสุดๆไปเบย ไปลองดูนะคะ ใครรูขุมขนกว้างหน้ามัน แล้วยังต้องเจอฝุ่นทุกวันอีก ลองไปดู สอง ตัวนี้เลยก็คือคุณ Bioderma Sebium ทั้ง สอง รุ่นทั้ง เอช ทู โอ ที่เป็นตัว micellar แล้วก็ตัวนี้ตัว Pore Refiner ที่เป็นครีมกระชับรูขุมขนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาเหมาะมากสำหรับทุกประเภทผิว ดังนั้นไม่ต้องกังวลว่า you ประเภทผิวไหนแล้ว you จะใช้ไม่ได้ คนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายทุกอย่างใช้ได้หมดนะคะ แล้วก็เป็นเวชสำอางจากฝรั่งเศส เข้าใจแบบไว้ใจเขาได้เลยจ้ะ แล้วก็ที่อยากให้ใช้เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย พี เอ็ม สองจุดห้า มันแรงมากนะคะ จริงๆ ชีวิตต้าไม่ไม่ต้องเป็นผดรักษานานขนาดนี้ตรงแผงคอแผงอก แต่ว่าเป็นจริงๆ ด้วยอากาศเราร้อนอีกฝุ่นก็หนาอีกจะบ้าตาย อยากให้ไปลองใช้กันดูรักผิวนะคะ ก็สงสารผิวด้วยอย่าลืมดูแลมันด้วยนะคะ แล้วก็หาซื้อง่ายมากทั้งสองตัวทั้ง Boots Watsons Beautrium EVEANDBOY อะไรเงี้ยก็ตามร้านทั่วๆไปนะคะ เป็นของแท้นะคะ ที่พูดไปนี้ไปซื้อกันได้ทุกที่เลย แล้วใครลองแล้วเป็นยังไงมาบอกกันได้นะคะแต่ใครที่ใช้อยู่แล้วจะมาเมาว่าแบบคุณแม่หนูใช้นานกว่าคุณแม่หนึ่งเดือนรูขุมขนหนูแบบว่าหายวับไปกับตาอะไรเงี้ยก็สามารถมาบอกกันได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวฉันก็จะใช้ไปเรื่อยๆไม่ได้เดี๋ยวจะไปอัปเดตให้ดูใน Facebook เพิ่มเติมนะคะว่าผ่านไปหนึ่งเดือนเป็นยังไงบ้าง แต่ว่ารับประกันว่าใช้แล้วรูขุมขนมันกระชับขึ้นจริงๆเพราะนี่ลองมาเจ็ดวันนี้ก็ยังรู้สึกว่าเอออีเจาะ Amazing ว่ะมันได้เรื่องจริงว่ะ ตอนแรกยังคิดว่าเขาเคลมเวอร์ป่ะวะ เออ แต่มันได้เรื่องจริง สำหรับวันนี้นะคะ คุณ Baroctar จะต้องไปแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปแต่งหน้าต่อแล้วก็ไปทำมาหากินกันต่อนะคะ แนะนำทั้งสองตัวนี้ ใครกังวลเรื่องรูขุมขน เรื่องสิว เรื่องความมัน เรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มันค้างคาอยู่ในผิวนะคะ แล้วอยากกระชับรูขุมขนด้วยนะคะ Bioderma Sebium เอช ทู โอ Micellar ตัวนี้ แล้วก็คุณคนนี้ Bioderma Sebium Pore Refiner นะคะ ไปลองดูกันได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้ว แล้วก็ใครอยากให้ทดลองสกินแคร์อะไรก็พิมพ์มาบอกกันได้นะคะ ดิฉันจะได้ไปหาเวลาทดลองแบบ เจ็ด วัน สิบ วันครึ่งเดือนอีกนะคะ จะได้มาดูผลกันว่าเป็นยังไงนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะโหผิวสุขภาพดีเวอร์